ก่อไฟไล่ยุง ยุงเยอะ ท่านผู้ชม สวัสดีครับ ท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวันสบายสไตล์สะวิสห์นะครับวันนี้ลุงสะวิสห์มาอยู่ที่บ้านห้วยโต้เหมือนเดิม บ้านห้วยโต้ตำบลตะปริกอำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ วันนี้มาตัดหญ้าด้วยครับท่านผู้ชม แล้วก็มาเฝ้า ทุเรียนบ้านครับ นี่ อยู่ทางนู้นครับทางนู้นแล้วก็ทางนี้ หล่นแล้วครับหล่นแล้วเริ่มหล่นแล้วครับแล้วก็ต้นนู้น ครับ ทุเรียนบ้าน เดี๋ยววันนี้จะพาท่านผู้ชมไป ดูหน่อไม้นะครับที่ลุงสะวิสห์ปลูกไว้ข้างคลอง น้ำตายนะครับ ก็ น้ำ มามาก แล้วก็พาไปหนึ่งกอแล้วครับไม้ไผ่ตรง นี่ทางที่ลุงสะวิสห์ตัดหญ้า ความสูงครับ สูงลิบลับ นู่นชาย คลองน้ำตาย เดี๋ยวไปพบกันที่ ไม้ไผ่เลยนะครับ ท่านผู้ชม นี่หน่อไม้ครับท่านผู้ชม หน่อมาเริ่มเลย ก็ ไปแกงได้นะครับ นี่หน่อเริ่มออกแล้วท่านผู้ชม ไม้ไผ่ตรง ไม้ไผ่ชนิดนี้กินดีนะครับท่านผู้ชมเวลาต้มนี่ น้ำเดียวก็หวานแล้วนะครับไม่ขม ลุงสะวิสห์ชอบกินไอ้หน่อไม้แบบนี้ใบตรงเนี่ย ถ้าแบบชนิดนี้อาจจะค่อนข้างที่จะแข็งสักนิดหนึ่ง นี่ อันนี้ต้องบินแบบนี้ ต้องหักแล้วก็พาไปเผาไฟครับ ไปเผาไฟ แล้วก็ต้ม ก็ถือว่ากินอร่อยครับ หน่อใหญ่นะครับเนี่ย นี่ก็เริ่มจะออกแล้ว เรียกว่าตีนเต่าเป็นตีนเต่า ลำห้วยอยู่ด้านหน้านะครับท่านผู้ชม ห้วยคลองน้ำตาย อันนี้บินหมดแล้วครับ บินนี่หมายถึงว่า ไม่ทราบว่าภาคอื่นเรียกเหมือนกันหรือเปล่านะครับเพราะว่า ภาคใต้เขาเรียกว่าบินภาคกลางก็บอกว่ามันบินบินนี่คือสูงแล้ว ครับ นู้นลำคลอง อันนู้นก็เป็นแล้วนะครับ เป็นเขาเรียกว่าตีนเต่า ไม้ไผ่ตรง สีแดงนะครับ <laughs> ไม้ไผ่นี่สีแดงครับสวยครับ สีแดงสีเหลืองสีส้ม นี่ครับท่านผู้ชม ที่ปลูกไว้ น้ำพาไปกินแล้ว นี่ เอาไม่อยู่นะครับถึงปลูกไม้ไผ่ ไว้หลายกอแต่ก็ไม่อยู่นะครับเพราะว่า ไอ้ลำคลองนั่นตรงมานี่เลย คือว่ากอ ข้างหลังลุงสวิทย์ก็ยังไม่ทราบว่า ยังไม่รู้เลยว่าไม่รู้ว่า จะรอดถึงหน้าฝนพ้นหน้าฝนนี้หรือเปล่านะครับนี่เอาไปหนึ่งกอนะ กลิ้งลงไปอยู่กลางห้วยแล้วลำคลองแล้ว นี่เขาเรียกว่าไม้ใกล้ฝั่งนะครับนู่น นี่ ไม้ใกล้ฝั่ง อันนี้ไม้ไผ่ใกล้ฝั่ง นี่ท่านผู้ชมนี่ดูไอ้หน่อไม้ ไผ่ตรงหน่อนี้ดินี่ โอ้โหใหญ่จริงๆ นี่ ขึ้นตามหลังมาก็เยอะแยะนะครับนี่ นู่น ตรงนู้นก็ขึ้นเต็มหมด เนี่ย น้ำเซาะเข้าไปใต้นู้นแล้วท่านผู้ชม น้ำนี่เวลาฝนมาน้ำเยอะๆน้ำแรงนี่จะแทง ทางด้านใต้กอไผ่เป็นโพรง ก็ถือว่า ไม่อยู่แล้วครับ ถ้าน้ำมาแรงๆ อย่างตรงนี้ก็อีกหนึ่งกอ ก็ยังไกลครับท่านผู้ชม อะไรที่ว่าอยู่ใกล้ลำห้วยก็ มีความเสียหาย ครับ ก็เรื่องปกติธรรมดา กอนี้ก็ขึ้นมาอีกเยอะแยะมากมาย1 2 3 4หน่อไม้ไผ่ตรง หน่อใหญ่นะครับไผ่ตรงนี้ นี่ สีดำทะมึนเลย ไม้ไผ่ตรง ขึ้นรอบเลยทุกคน ตรงนี้ก็เป็นติดกับลำห้วย เมื่อก่อนนี้น้ำไม่มี ทุกคน ว่าวันนี้ โอ้น้ำเยอะ ครับก็ให้ดูชม ไม้ไผ่ ที่ปลูกริมห้วยนะครับก็ถือว่า วางกอก็เสียหายไปแล้วนะครับ ก็เรื่องปกติ แต่ว่าฤดูฝนนี่ได้กินนะครับ เอาไป ทำซุปหน่อไม้เอาไปต้มจิ้มน้ำพริก เอาไปต้มกับกระดูกหมูก็อร่อยดีนะครับ ครับก็ คงจะ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าค่อยพบกัน สำหรับคลิปนี้ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอขอบคุณที่กดติดตามให้ลุงสะวิสห์นะครับ อย่าลืมนะครับช่วยกดติดตามให้ลุงด้วย สำหรับวันนี้ ก็ ขอลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าพบกัน นี่ที่ลุงสะวิสห์ตัด หญ้าวันนี้ ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย